สวัสดีค่ะ คณิตศาสตร์ชั้นป .5 นะคะ ในวันนี้ครูจะสอนในเรื่องของการนำเสนอข้อมูลค่ะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องของการนำเสนอข้อมูลนะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนไปดูเฉลยแบบฝึกหัดก่อนค่ะ ซึ่งจะเป็นแบบฝึกหัดในหน้า 84 นะคะ เตรียมปากกาแดงให้พร้อมแล้วไปจด แก้ไขเฉลยพร้อมกันเลยค่ะ ต่อไปเป็นการเฉลยแบบฝึกหัดหน้า 84 ค่ะ ข้อที่ 1 3 หาร 8 ค่ะ 3 เป็นตัวตั้งไว้ด้านในนะคะ 8 เป็นตัวหารไว้ด้านนอกนะคะ ไม่จำเป็นต้องเอาตัวมากไว้ด้านในนะคะ ต่อไปค่ะ เอา 8 คูณอะไรไม่เกิน 3 ไม่มีใช่ไหมคะ 8 คูณ 0 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นใส่ 0 ค่ะ ทีนี้หลักของการหารนะคะ มันเป็นจำนวนเต็มแล้ว หลักต่อไปคือทศนิยมให้เราใส่จุด เติม 0 ด้านหลังตัวเลขนะคะ ก็จะกลายเป็น 30 ค่ะ 8 คูณอะไรไม่เกิน 30 นะคะ ก็จะได้เป็น 8 3 24 ค่ะ พอหลักของการหารเราจะต้องนำมาลบกันนะคะ หลักของการคูณเรานำไปบวกกัน เพราะฉะนั้น 30 ลบ 24 ก็จะเหลือ 6 ค่ะ ทีนี้หลักของการหารลบเสร็จแล้วชักลงมาไม่มีตัวให้ชักแต่มีจุดทศนิยมให้เติม 0 กลายเป็น 60 ค่ะ 8 คูณอะไรไม่เกิน 60 8 7 56 ค่ะ สูตรคูณต้องมาแล้วนะคะ นักเรียนต้องฝึกสูตรคูณให้คล่องนะคะ เพราะว่ามันจะใช้ทำให้เรามีทักษะในการหารอย่างรวดเร็วนะคะ นักเรียนต่อไปก็เอา 60 ลบ 56 เหลือ 4 ค่ะ ก็เติม 0 ใช่ไหมคะ หลักของการหารนะคะ 8 คูณอะไรเป็น 40 ก็จะได้เป็น 8 5 40 ลบกันเหลือ 0 ค่ะ อย่าลืมขีดเส้นตรงเส้นใต้ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เวลาทำงานส่งครูนะคะนักเรียนต้องทำให้เรียบร้อย หลายคนที่ทำส่งมาแบบไม่เรียบร้อยนะคะ บางคนก็ไม่ทำอะไรเลย เขียนเฉยๆ เขียนว่าอะไรนะ 3 หาร 8 แล้วก็เท่ากับคำตอบมา อันนั้นก็ไม่ใช่หลักของการหารนะคะ ครูอยากให้เรียนฝึกทำด้วยตัวเองนะคะ ไม่ใช่กดเครื่องคิดเลขแล้วใส่คำตอบมาส่งครู ไม่เอานะคะ ตอบ 0.375 ค่ะ ผ่านไปแล้วข้อที่ 1 ค่ะ ต่อไปมาดูข้อที่ 2 นะคะ 22 หาร 4 ค่ะ 22 คือตัวตั้งไว้ด้านใน 4 เป็นตัวหารไว้ด้านนอกค่ะ 4 คูณอะไรไม่เกิน 22 ค่ะ 4 5 20 ค่ะ เพราะฉะนั้นนำมาลบกัน 22 ลบ 20 เหลือ 2 จำนวนเต็มหมดแล้ว เพราะต่อไปคือทศนิยมก็คือใส่จุดเติม 0 ค่ะ 4 คูณอะไรเป็น 20 4 5 20 ค่ะ เพราะฉะนั้นขีดเส้นใต้ 20 ลบ 20 ก็เหลือ 0 ค่ะ นักเรียนก็ตอบเป็นตัวเลขไทย ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย ตอบ 5.5 เห็นไหมคะ มันไม่ได้ยากเลย จบไปแล้ว 2 ข้อ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ 26 หาร 8 26 คือตัวตั้งหารด้วย 8 นะคะ 8 คูณอะไรเป็น 2 ไม่มี ก็เลื่อนมาเป็น 26 นะคะ 8 3 ได้ 24 นำมาลบกันนะจ๊ะ 26 ลบ 4 เหลือ 2 จำนวนเต็มหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเป็นทศนิยมค่ะหลักต่อไป เพราะฉะนั้นใส่จุดเติม 0 ค่ะ 8 คูณอะไรไม่เกิน 20 8 2 16 นะคะ 20 ลบ 16 ก็เหลือ 4 ขีดเส้นใต้เหมือนเดิมนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ลบเสร็จแล้วชักไม่มีตัวชัก มันมีจุดทศนิยมก็เติม 0 นะคะ 8 คูณอะไรเป็น 40 ก็จะได้เป็น 8 5 40 ค่ะ เสร็จแล้วเห็นไหมคะ ลบกันเหลือ 0 ค่ะ เพราะฉะนั้น เราจะหารกันจนไม่เหลือเศษ คือเหลือเศษเป็น 0 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องทำต่อนะคะ ไม่ใช่ตอบแบบเหมือนตอนที่เราเรียนปเล็กๆนะคะ เขาจะหารเป็นจำนวนเต็มแล้วตอบว่าเศษอะไร แต่ทีนี้ในบทนี้ของเราเป็นในเรื่องของทศนิยมนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องทำให้จบ แล้วตอบในรูปของทศนิยมค่ะ ต่อไปข้อ 4 ค่ะ 11 หาร 20 ค่ะ 11 เป็นตัวตั้งไว้ด้านในนะคะ 20 เป็นตัวหารไว้ด้านนอกค่ะ 20 คูณอะไรไม่เกิน 11 ก็คือคูณ 0 นะคะ ไม่เกินแน่นอน ทีนี้เหมือนเดิม หมดจำนวนเต็มแล้วก็คือทศนิยม ใส่จุดเติม 0 กลายเป็น 110 ค่ะ 20 คูณอะไรไม่เกิน 110 ก็คือคูณ 5 ใช่ไหมคะ 20 คูณ 5 เป็น 100 ค่ะ แล้วก็นำมาลบกันเหลือ 10 ค่ะ เพราะฉะนั้นเติม 0 ค่ะ เพราะมีจุดทศนิยมอยู่แล้วค่ะ 20 คูณ 5 เป็น 100 นะคะ จะเห็นว่าลบกันก็จะเหลือ 0 ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ เราจะตอบค่ะว่า 0.55 เสร็จแล้วค่ะ 4 ข้อนะคะ
ท็อปท็อปมานี่หน่อยได้ไหม
มีอะไรเหรอพิมพ์
เมื่อวานเราเรียนเรื่องการอ่านและเขียนแผนภูมิแท่ง แต่ยังไม่ค่อยเข้าใจเลยท็อป ท็อปช่วยสอนเราหน่อยสิ
ได้ได้เอามาสิเดี๋ยวเราดูให้
เอาตรงๆเลยนะท็อป แผนภูมิแท่งคืออะไรหรอ เราเห็นมันมีเส้นตรงที่ตั้งฉากกัน แล้วก็สี่เหลี่ยมมุมฉากอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเลย
แผนภูมิแท่งคือการนำเสนอข้อมูลโดยใช้รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแสดงข้อมูลของสิ่งต่างๆ
แล้วทำไมต้องสูงไม่เท่ากันด้วยล่ะ
ความสูงหรือความยาวของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแต่ละรูปจะแสดงจำนวนหรือปริมาณแต่ละรายการ และรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากทุกรูปก็ต้องมีความกว้างเท่ากันและเริ่มต้นจากแนวเดียวกันด้วยนะ
ยากจัง เรายังงงๆอยู่เลย
ถ้าอย่างนั้นเรามาดูแผนภูมิแท่งแสดงจำนวนนักเรียนระดับชั้นประถม 1 ถึงประถม 6 ของโรงเรียนแห่งหนึ่งกันนะ ปกติแล้วแผนภูมิแท่งจะประกอบด้วย 2 ส่วนคือ 1. ชื่อแผนภูมิ ซึ่งก็คือส่วนนี้ จะบอกว่าแผนภูมิแท่งเกี่ยวข้องกับอะไร และส่วนที่ 2 คือตัวแผนภูมิ ซึ่งประกอบด้วยเส้น เราเรียกว่าแกน มีอยู่ 2 แกนคือแกนที่เป็นแนวตั้ง และแกนที่เป็นแนวนอน
แล้วจำนวนหรือข้อความที่อยู่ตามแกนเหล่านี้ล่ะ คืออะไรหรอ แล้วเราต้องกำหนดอย่างไรนะ
ไม่ได้มีกำหนดไว้แน่นอนหรอกนะ ส่วนใหญ่มักจะมีข้อมูลอยู่2ส่วนอย่างในภาพนี้ก็คือจำนวนนักเรียนและระดับชั้น เรามักจะใช้แกนตั้งแทนข้อมูลส่วนที่เป็นจำนวน เราอาจเรียกว่าเส้นแสดงจำนวน แล้วกำหนดตามความเหมาะสมว่าจะแบ่งเส้นนี้เป็นช่วง ช่วงละเท่าๆกัน โดยมักจะเริ่มต้นจากศูนย์จ้า
แล้วแกนนอนล่ะ
แกนนอนจะแทนข้อมูลส่วนที่เป็นข้อความหรือข้อมูลที่คงที่เช่น ระดับชั้นเป็นต้น แล้วกำหนดตามความเหมาะสมว่าจะให้รูปสี่เหลี่ยมกว้างเท่าใด
อ๋อ เริ่มเข้าใจแล้วล่ะ ถ้าอย่างนั้นเราดูอย่างไรหรอ ว่าแท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากเหล่านี้ต้องสูงเท่าไหร่
ก็อย่างที่บอกไปนะ ความสูงของสี่เหลี่ยมมุมฉากจะสัมพันธ์กับข้อมูลในแกนตั้ง เอางี้ดีกว่า พิมพ์ตั้งใจดูนะ แผนภูมิแท่งนี้อ่านได้ว่ามีนักเรียนชั้นป.1 จำนวน 25 คน แผนภูมิแท่งนี้อ่านได้ว่ามีนักเรียนชั้นป.2 จำนวน 22 คน แผนภูมิแท่งนี้อ่านได้ว่ามีนักเรียนชั้นป.3 จำนวน 18 คน แผนภูมิแท่งนี้อ่านได้ว่ามีนักเรียนชั้นป.4 จำนวน 20 คน แผนภูมิแท่งนี้อ่านได้ว่ามีนักเรียนชั้นป.5 จำนวน 32 คน แผนภูมิแท่งนี้อ่านได้ว่ามีนักเรียนชั้นป.6 จำนวน 10 คน เข้าใจหรือยังพิมพ์
ยังไม่เข้าใจเลย ท็อปช่วยอ่านแผนภูมิภาพนี้ให้หน่อยได้ไหม
ได้ได้ ตั้งใจดูล่ะ ชื่อแผนภูมิบอกให้เรารู้ว่า แผนภูมิแท่งนี้แสดงจำนวนนักเรียนที่ชอบห้องเรียน โดยแบ่งข้อมูลเป็น2ส่วนคือจำนวนนักเรียนกับห้องเรียน แผนภูมิแท่งนี้อ่านได้ว่านักเรียนจำนวน 40 คนชอบห้องนาฏศิลป์ แผนภูมิแท่งนี้อ่านได้ว่านักเรียนจำนวน 60 คนชอบห้องสมุด แผนภูมิแท่งนี้อ่านได้ว่านักเรียนจำนวน 20 คนชอบห้องดนตรี แผนภูมิแท่งนี้อ่านได้ว่านักเรียนจำนวน 40 คนชอบห้องคอมพิวเตอร์ แผนภูมิแท่งนี้อ่านได้ว่านักเรียนจำนวน 20 คนชอบห้องวิทยาศาสตร์ เอาล่ะพิมพ์ คิดว่านักเรียนชอบห้องใดมากที่สุด
ห้องสมุดจ้า
แล้วห้องใดที่มีนักเรียนชอบเท่ากันบ้าง
ห้องนาฏศิลป์เท่ากับห้องคอมพิวเตอร์ และห้องดนตรีเท่ากับห้องวิทยาศาสตร์จ้า
เข้าใจแล้วใช่ไหมพิมพ์
เข้าใจแล้วล่ะ ขอบใจมากเลยนะ